For sure. ถ้าผิดหวังก็ไม่เคยกลัวละ จะเป็นยังไงต่อนะ alright นี่นี่ จะเป็นยังไงต่อนะ alright ถ้าผิดหวังก็ไม่เคยกลัวละ For sure. For sure. ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเจอกับเธอแล้วใจสั่นไหว Hundred fifty heartbeat อุณหภูมิหัวใจมันร้อนขึ้นมาปั่นป่วนข้างใน จะลองเข้าไปคุยสักครั้ง Oh try ลองทักไปดีกว่า ถ้าผิดหวังก็ไม่เคยกลัวละ Oh no ไม่ต้องมัวเขินอายจะได้รักกันเมื่อไหร นี่นะมีใครตรงนั้นหรือเปล่านี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองเธออยู่ตรงนี้รู้เปล่า วันวันๆแต่ไม่กลัวเพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่นี่เก็บจะไว้มาไหมเก็บไว้สักพักเลยเซลเก็บต่อไปคงไม่ไหวเราพร้อมจะบูม Like a time bomb feeling sweet อยากบอกนะแต่ก็กล้ากลัวกลัว that's right แค่เธอ think the same ทำไงจะเป็นยังไงต่อนะ alright จะลองเข้าไปคุยสักครั้ง oh try ลองทักไปดีกว่า ถ้าผิดหวังก็ไม่เคยกลัวละ Oh no ไม่ต้องมัวเขินอายจะได้รักกันเมื่อไหร นี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่านี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่านี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะวันวันๆแต่ไม่กลัวเพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่านี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะวันวันๆแต่ไม่กลัวเพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure เธอจะไม่สนใจก็ไม่เป็นไร หรอก เป็นเพื่อนกันก็ได้ แต่ไม่เป็นได้ไหม ฉันมีเพื่อนมากเกินไปแล้วนี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่า นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะไม่รักแต่ไม่กลัวเพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้รู้เปล่า แม้จะวันวันแต่ไม่กลัวเพราะเธอจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure
My god.
ขอบคุณค่ะ
ข้างๆกองเชียร์ดีมาก
มา แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นคะตรงนั้น
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
โอเค งั้นเรามาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเนาะ three two one
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
PAiNT G ค่ะ สวัสดีค่ะ บี เอ็ม ค่ะ
สวัสดีค่ะ เวนิกาค่ะ
สวัสดีค่ะ โพลีนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีเลียค่ะ
สวัสดีค่ะ มิลาค่ะ สวัสดีค่ะ เจมี่ค่ะ
ว้าววันนี้แบบคนเยอะมากเลยอ่ะเป็นอีกงานที่แบบพวกเรามาพบเจอคนเยอะขนาดนี้แล้วทุกคนก็แบบว่าต้อนรับเราด้วยความแบบอบอุ่น
ใช่
แล้วก็มีเสียงเชียร์จากข้างๆดังมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้อนรับ PAiNT G แม้ว่าเราจะยังไม่รู้จักกันดีก็ตาม
โอเค
อ่ะ
ก็ขอคุยอะไรสักนิดนึงแบบไหนๆก็มางาน K เค ดี ซี เนาะ
ใช่
หนึ่งในสมาชิกของเราหนึ่งคนก็เป็นศิษย์เก่าจาก เค ดีซี
เค ดีซีเหมือน
เหมือนกัน
ถูก
กัน
ก็
ต้อง
ยกมือ
คุณหน้า
ขออนุญาต
ยกมือ
ไหมคุณหน้าไหม
หนูเอ
เย
ง
้
ค่ะก็อยากจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบเหมือนได้กลับมา เหมือนได้กลับบ้าน รู้สึกเหมือน เค ดี ซี เป็นที่ที่แบบว่า
จุดเริ่มต้นอย่างนี้หรอ
ใช่ เป็นจุดเริ่มต้นที่มองกลับมากี่ครั้งก็รู้สึกว่ามันแบบว่ามีค่าสำหรับหนูมากๆค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบว่า อยากจะขอบคุณพี่คิม ขอบคุณพี่พี่พี่ก้องพี่พี่ทุกคนที่วันนี้หนูได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
เอ้ยบิวมากอย่าร้องไห้นะมีเพลงต่อไปนะอย่าร้องไห้นะ
ฮึบฮึบไว้ฮึบไว้
ไม่ไม่ร้องไม่ร้องแล้ว โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ train อยู่ตอนนี้แบบสู้ๆด้วยแบบทุกคนทำได้แน่นอนหนูเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ
คือเราไม่ได้มีเพลงของตัวเองอย่างเดียวนะ แต่ว่าเรามีเพลงของตัวเองสองเพลงแล้ว
ใช่
ใช่
เมื่อกี้เพลงแรกของเรา เมื่อกี้ที่ร้องไปเป็นเพลงเดบิวต์ชื่อเพลงว่าอะไรคะทุกคนนี่นา
นี่นายค่ะ
ยสำหรับค่ะเป็นเพลงแบบ mood สดใสสดใสเปิดตัวความเป็น PAiNT G ไปแล้ว แต่เพลงที่สองขอบอกเลยว่า พลิก พลิกเลยอ่ะ
เข้าแล้ว
พลิกเลย
ใช
คือเธอจะเต้นสะบัดเหรอหรือว่ายังไง
่ ปาดน้ำตาสะบัดเลย
โอเคต่อไปอ่ะ
ใช่
โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้เราไปโชว์เพลงที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเล
เย้ let's go.
ย
人を忘れるのにどれくらい時間がかかるだろう。どうして忘れれないだろう。ฉันแค่ขอเวลาเธอหน่อยได้ไหม เพราะว่าฉันลืมเธอยังไม่ไหว ทั้งที่มันก็รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ก็ทำไม่ได้สักที ฉันเลยขอเวลาเธออีกได้ไหม ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้รู้ก็คงไม่ง่ายอย่างที่ใครพูดกัน ไม่ว่าฉันใช่ไหม ถ้าฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอ ไม่ได้ยื้อให้ต้องมาเจอแต่ก่อนนี้ พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทำไม่ไหวพยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมลืมทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา ฉันเลยขอเวลาเธออีกได้ไหม ให้ฉันลบภาพเธอที่อยู่ในใจ อยากให้เธอได้รู้ว่าก็คงไม่ง่ายอย่างที่ใครพูดกัน ไม่ว่าฉันใช่ไหม ถ้าฉันไม่ได้เก่งเหมือนเธอ ไม่ได้ยื้อให้ต้องมาเจอแต่ตอนนี้ เอาไว้ พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทำไม่ไหวพยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมลืมทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับ 今は彼を忘れられる準備ができていない心の奥深くに彼がなくているとしても忘れないその愛。พยายามจะทำทำอะไรทำอะไรแบบที่เธอทำฉันก็ยังทำก็ยังทำมันไม่ได้เลยให้เลิกคิดถึงเลยฉันยังทำไม่ไหวพยายามจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมลืมทุกเรื่องเธอฉันก็ยังเผลอก็ยังเผลอคิดถึงเธอต่อทุกวันยังเฝ้ารอที่เดิมที่ฉันเคยขอให้เธอกลับมา
เย้
เย้